ต้องมาเล่นบทสามีภรรยาอย่างนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะ
คาดหวังกันว่าเป็นหนังใหญ่ฟอร์มดีที่อาจทำรายได้เกือบร้อยล้านบาท หากเปิดตัววันแรก พรจากฟ้าของค่ายหนังอารมณ์ดี จี ดี เอช ห้าห้าเก้ากลับทำรายได้
อะไรครับ
การเล่นดนตรีกับงูกับปลาในห้องนั้นเนี่ย
เพียงหนึ่งจุดห้าล้านบาทเท่านั้น และตลอดการฉายสองสัปดาห์ทำเงินไปไม่ถึงสามสิบ
มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
ล้านบาท ทั้งที่เป็นหนังสูตรสำเร็จ มีนักแสดงดังอย่างเต๋อฉันทวิชช์ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ทำไมถึงจะไม่มีประโยชน์ล่ะครับ
และนายณภัทรนำแสดง รวมถึง ยี่สิบ ใหม่ ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์น หนังร่วมทุนประเทศเกาหลีใต้ที่นำแสดงโดยนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ ก็ปิดรายได้รวมแค่ ยี่สิบสอง ล้านบาทเท่านั้น ทั้งที่กระแสวิจารณ์เป็นไปในทางบวก การผิดฟอร์มของหนังใหญ่แม้จะชี้ให้เห็นภาพรวมอุตสาหกรรมหนังที่ไม่คึกคัก หากส่วนหนึ่งกลับเป็นเพราะพฤติกรรมคนดูที่เปลี่ยนไป
เมื่อเมื่อเมื่อสิ่งที่เราต้องต่อสู้คือไม่ใช่หนังในโรงด้วยกันอีกต่อไปแล้ว เรากำลังต่อสู้กับคอนเทนต์ที่มันอยู่ในมือถือ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จากทั่วโลก หนังจากทั่วโลก ละครจากทั่วโลก เราสามารถดูได้ในมือถืออะแล้วทุกวันนี้คนดูอะเขาเสพเขาเสพวัฒนธรรมการวัฒนธรรมการเสพเรื่องเล่าเราเสพอยู่ในมือถือ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่ทุกวันนี้หนังในโรงทำไมคนถึงออกมาดูน้อย ถ้ามันไม่น่าสนใจและหลากหลายได้ดึงดูด มากพอให้คนออกจากบ้านหรือเงยหน้าจากมือถือมา ไม่ได้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ส่วนสำคัญบางอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะอยู่ที่ การการโปรโมทของค่ายหนังด้วยนะครับให้ให้เข้าตาให้ตรงกับความต้องการของคนดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีหนังหลายเรื่องซึ่งซึ่งมันมี potential ที่จะทำเงินได้แต่ว่าค่ายหนังอาจจะ อาจจะวางแผนการโปรโมทหรือว่าวางช่วงฉายไม่ไม่ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็มีส่วน
มีข้อสังเกตสำหรับคนในวงการภาพยนตร์เหมือนกันครับว่าสาเหตุที่ช่วงปลายปีรายได้หนังอาจจะไม่ได้เติบโตมากนักเป็นเพราะว่าช่วงปลายปีเป็นช่วงเวลาสำหรับหนังนอกกระแสทั้งของไทยและก็ของต่างประเทศที่จะทยอยเข้าฉายเพื่อที่จะเตรียมชิงรางวัลในช่วงต้นปีหน้าครับก็เลยทำให้รายได้อาจจะไม่ได้เติบโตมากนักเพราะว่าเป็นกลุ่มผู้ชมที่เป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้นครับแต่ในปีนี้เองกลับดูเหมือนว่าแม้แต่หนังบล็อกบัสเตอร์ที่เข้าฉายในช่วงปลายปีก็ยังไม่ได้ทำเงินมากเท่าที่คาดการณ์เอาไว้ครับ ปล่อยให้แฟนหนังแวมไพร์รอบทสรุปมานานถึง สี่ ปี หากการกลับมาของ Underworld Blood Wars กลับทำรายได้เปิดตัวเพียง หก ล้านบาทเท่านั้น ทั้งที่เคยเป็นหนังสูตรสำเร็จโดนใจของผู้ชมชาวไทย ส่วนทางกับ Train to Busan หนังเกาหลีขนาดกลางแต่กลับสร้างสถิติทำเงินสูงสุดในไทย หรือ Your Name แอนิเมชันม้ามืดที่เปิดตัวฉายไม่ถึง สิบ โรง แต่กลับประสบความสำเร็จจนต้องขยายรอบฉายทั่วประเทศ เมื่อไม่สามารถคาดการณ์ได้เหมือนเก่าว่าภาพยนตร์เรื่องไหนจะโดนใจผู้ชม ปัญหาใหญ่จึงตกอยู่ที่ดิสทริบิวเตอร์ ภานุอารีซึ่งทำหน้าที่นี้มากว่า สิบ ปี ยอมรับว่าเพราะภาวะทางเศรษฐกิจทำให้คนดูหนังน้อยลง จนต้องลดการนำเข้าหนังลงถึงร้อยละยี่สิบ และหันมาเลือกหนังที่เจาะกลุ่มผู้ชมในวงกว้าง เช่นหนังครอบครัวเพื่อลดความเสี่ยง
ถ้าเราสังเกตนะฮะ หนังที่เข้าฉายมันจะสวนทางกับ สภาพทางเศรษฐกิจของคน บริโภคผู้บริโภคเหมือนกัน คือหนึ่งคือผมว่า ราคามันแพงขึ้น โอเค ราคาอาจจะไม่แพงขึ้น แต่ว่า มาตรฐานค่าครองชีพของเราอาจจะไม่ได้ขยับตามขึ้นนะฮะ ซึ่งมันจะสวนทางกับจำนวนหนัง ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ย หนังเข้าฉายในแต่ละวีคเนี่ยมากขึ้น ซึ่งเท่ากับว่าถ้าปัจจัยทางเศรษฐกิจของคน เงินจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าต้องเลือกเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่คิดหนักเหมือนกันครับว่าเราจะเลือกดูเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่รักเจเขาปะ
พี่เห็นแต่หน้านกตลอดเวลา
สิ่งที่คนทำหนังและผู้นำเข้าภาพยนตร์ทำได้ในเวลานี้ คือต้องปรับกลยุทธ์ให้ทันกับพฤติกรรมผู้ชมที่เปลี่ยนไป
พระคะ
ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำได้
ตอนนี้ status หนูคือความสัมพันธ์ค่อนข้างอธิบายยากหนูควรจะ relationship with คนไหนดีคะ
เพราะปัจจัยอื่นอย่างปัญหาเศรษฐกิจ ค่าครองชีพและราคาตั๋วที่นับวันยิ่งสูงขึ้น ที่มีผลกระทบต่อพฤติกรรมของผู้ชมภาพยนตร์
คนนึงก็ดี
ล้วนอยู่เหนือความควบคุมของผู้สร้างในเวลานี้ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน